Justtalk.
สวัสดีค่ะทุกคน
อี พี นี้นะคะ เราก็จะมาสัมภาษณ์คนไต้หวันที่พูดภาษาไทยได้เนาะว่าเขาเรียนภาษาไทยยังไงเรียนมากี่ปีแล้ว แล้วก็ยังไงบ้าง
ชื่อจอห์นนี่ครับ <laughs> เออเป็นคนไต้หวัน
แล้วทำไมจอนนี่ถึงพูดภาษาได้ภาษาไทยได้
ตรงที่เอ่อปีสองพันสิบเก้า ม
อืมี
โอกาสไปแลกแลกเปลี่ยนที่ไทยแล้วก็เอ่อใช้ชีวิตไม่ได้
อืม
ก็เลยอยากือยากเรียนไทย
อ ม
แล้วเรียนมากี่ปีแล้วแล้วพูดคล่องไหม
ประมาณ หนึ่งปี
แล้วภาษาไทยยากไหม
ยากมาก
ภาษาจีนก็ยากมาก
เสียงเอ่อออกเสียงไม่ได้
คำไหนออกเสียงไม่ได้ครับแบบมีคำไหนที่แบบยากมากออกเสียงไม่ได้ไหม
เอ่อ like like uh wake up in the midnight the ตื่น ตึก
อืม
ดึก
แล้วก็ตึก
อืม
it's hard to pronounce
อืม ต่อเต่าเหรอเสียงต่อเต่า
ตึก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  ไม่ใช่เป็นเอ่อหมูอิน เอ่อ the tone
โทนเสียง อืม
อือฮึ
แล้ว
ก็คือแบบออกเสียงยากใช่ไหมคำไทยแต่ว่าฟังพูดได้
ใช่ ไม่ได้พูด <laughs>
เคยไปมาเมืองไทยมาแล้วชอบเมืองไทย
ก่อนจะไป แลกเปลี่ยนที่ไทยเอ่อเราไม่ไม่เคยไปไทย
อืม
แล้วก็ คิดว่าไปไทยเอง น่าจะสนุกสนุกก็เลย <laughs> อยากอยากไปไทยอืมชอบไทยอะไรหรอ
อืมชอบเมืองไทยอะไรบ้าง
ตึกสวย
ตึกสวย
ตึกตึกที่ไทย
ที่ไหนที่ไหน
เออ
อืม
ไอคอนสยาม ใกล้ ไม่นาน <laughs> จังหวัดเลยก็ชอบ ไป หลายจังหวัด เคยไปหกจังหวัด
จังหวัด
แล้วชอบกินอาหาร
ผัดซีอิ๊ว
อ๋อ
ผัดซีอิ๊ว
อร่อย ผัดซีอิ๊ว
อืม
ข้าวมันไก่ <laughs> เอ่อข้าวขาหมูอ่าฮะ ส้มตำไข่เค็ม
โอ้
อ่ะปลาหมี่ต้มยำ ชอบที่สุด
บะหมี่ต้มยำ
อืม
เรากินเผ็ดได้ไหมอ่ะเพราะว่าได้ยินมาว่าแบบคนไต้หวันอ่ะไม่ค่อยชอบกินเผ็ดอะไรเงี้ย
คนไต้หวันกินเผ็ดแต่ว่าอืมไม่เท่ากับคนไทย
ถ้าแบบประเทศเปิดแล้วอ่ะตอนอยากมาเที่ยวตอนนี้อยากมาเที่ยวที่ไหนที่สุด
อยากไปเอ่ออยากไปเที่ยว กระบี่
กระบี่โอเค
กระบี่ อ่าฮะ
โอเคก็เดี๋ยวจอนนี่มากระบี่เนาะถ้ามีโอกาสเราจะมาทำวิดีโอพาจอนนี่เที่ยวที่กระบี่กันไว้รอประเทศเปิดก่อนเนาะสำหรับถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับจอนนี่สามารถแบบพิมพ์คอมเมนต์ไว้เลยได้เลยเนาะ
งั้นขอถามคำถาม ซีเรียสคำถามหนึ่ง
อือฮะ
คิดว่าคนไต้หวันน่ะคิดยังไงกับมองว่าคนไทย
อืม
สำหรับคนไต้หวัน like ส่วนใหญ่คนไต้หวันคิดว่าคนไทยเป็นผิวเข้มผิวเข้ม แต่ว่าจริงๆ <laughs> คนไทยอืมผิวผิวขาวใช่ไหมอ่าฮะแล้วที่กรุงเทพ like อืม
อืม
กรุงเทพส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่คนไทย
ขาวเพราะว่าแดดร้อนมากคนเลยไม่ไปโดนแดดไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ <laughs> Um, and maybe the second thing is Thai people can eat spicy.
นี่
Mhm. It's a
อ๋อ
most normal one. ที่ไทยอ่ะเพื่อนเพื่อนคุยเอ่อคุยกันกับเพื่อนเพื่อน like you you can you can hear the friend like they call your friends like eat as their nickname, but in Taiwan you you can do that.
อ๋อ อือฮึ
<laughs>
อ่า
Yeah, you can call you you cannot call the your, your friend the 婊子 They will be
อืม
yeah really impolite.
生气
โอเคงั้นสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะ
Bye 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 bye.
ค่ะ บ๊ายบาย